เก้า
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ติดตามรายการช่องเชฟมนัสเข้าครัวนะครับหรือว่าลูกค้าร้านซับธานีสเต็กนะครับ วันนี้เรามีเมนูง่ายๆนะครับ เป็นข้าวผัดก้นครัวนะครับ มาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงที่ฝนตกหรือว่ายุคโควิดนะครับ มันก็ลำบากในการออกไปหาวัตถุดิบนะครับ สมมุติว่าเรามีข้าวเย็นเหลืออยู่หนึ่งกะละมังนะครับใหญ่ๆมีไข่หนึ่งฟอง เราสามารถกินได้ สองสาม คนนะครับ ต่อไข่หนึ่งฟองนี้นะครับ เราจะทำเป็นเมนูข้าวผัดผักนะครับ กินได้กันทั้งครอบครัว เราก็อาจจะมีคะน้าที่เหลืออยู่นะครับยอดข้าวโพดแครอทต้นหอมกะหล่ำปี หรือคุณผู้ชมชอบผักอะไรก็ใส่ได้ครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดู วิธีการทำกันเลยครับ ตอนนี้เราก็มาเริ่มกันด้วยการ ตั้งไฟกระทะนะครับ เริ่มจากน้ำมันพืชให้ร้อน ไข่หนึ่งฟองครับกินได้กับทั้งครอบครัวนะครับเป็นเมนูที่ประหยัดนะครับ น้ำมันร้อนแล้วเราก็คลุกไข่เลยครับใส่ไปครับ เราใช้ไฟ กลางนะครับ ผักทั้งหมดที่เราเตรียมไว้ใส่เข้าไปเลยครับผัดให้สุก ผัดให้สุกครับคุณผู้ชมครับ มีวิตามินนะครับกินแล้วแข็งแรงด้วยได้ผัก ผัดไปเรื่อยครับใช้ไฟอ่อน ผักเริ่มสุกแล้วใส่ใส่ข้าวเลยครับ ผัด ผักได้ที่ข้าวได้ที่นะครับผักสุกเรียบร้อยเราก็มาเริ่มปรุงกันเลยครับคุณผู้ชมครับเริ่มจากซีอิ๊วขาวนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ ซอสปรุงรสสักสี่เหยาะครับ แล้วแต่คุณผู้ชมชอบนะครับ น้ำตาลทรายขาวสักหนึ่งช้อนชาครับ อันนี้ผงวิเศษนิดหน่อยครับ แล้วก็ผัดให้ร้อนครับ เสร็จแล้วครับคุณผู้ชมครับข้าวผัดก้นครัวนะครับ ข้าวหนึ่งกระมังเมื่อกี้นี้ได้จานใหญ่ครับ สามสี่คนได้สบายมากครับไข่หนึ่งฟองแค่นั้นเองนะครับ เป็นเมนูที่ประหยัดและทานกันได้ทั้งครอบครัวนะครับเราก็ต้นหอมที่เราหั่นเมื่อกี้โรยไปเลยครับ ให้ดูน่ากินนะครับ ผักชีนิดหน่อยครับ ครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันนะครับทางช่อง YouTube เชฟมนัสเข้าครัวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเมนู ง่ายๆวันนี้ข้าวผัดก้นครัวครับ